โอเคครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Airport CEO นะครับ กับเกมแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ ของเรานะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่เกมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใน part แรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นตามเอ่อ tutorial ไปก่อนนะครับ เป็นการเรียนรู้ไปนะครับ เริ่มแรกเหมือนจะแนะนำ dashboard ระบบต่างๆนะครับเราไปเรื่อยๆก่อน แนะนำนู่นนี่ อ่ะ เริ่มละเอาให้เราเอ่อ contact ใช่ไหม contact นะครับ maximum เยอะกว่าถูกกว่า อ่ะ เซ็นไป แล้วก็ ติดต่อมาให้หมดเลยนะครับ อืม หมุนก่อนเดี๋ยว ผมวาง layout ก่อน ว่ายังไงดี ฝั่งข้างบนมันจะเยอะกว่านะปึ๊บ เดี๋ยวเราจะสร้างรันเวย์ฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนะครับ อนาคตก็จะเป็นตรงนี้เป็นสองรันเวย์ประมาณนี้ถ้าเราเล่นถึงกัน อ่า ทีนี้อาคารผู้โดยสารควรจะอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ เราก็ contact แล้ว อ๋อ เหลือการ play นะครับ โอเค มาละ ส่ง ส่งคนงานนะครับ สร้างถนนก่อน สร้างถนน อ่า ตอนแรกในหัวเนี่ยผมอยากสร้างคล้ายๆแบบสุวรรณภูมินะ สุวรรณภูมิ อันนี้เอาเป็นตัว U ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ตัว U อืม โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวมันน่าจะเปลืองตังค์ไป เราลบตรงนี้ทิ้งก่อน โอเค ทีนี้เขาบอกให้สร้าง รันเวย์นะครับ รันเวย์แรกของเราเราใช้เป็นแบบหญ้าก่อนนะครับ โอเค รันเวย์แรกของเรานะครับ เป็นรันเวย์สนามหญ้านะครับ สร้างไกลประมาณนี้เลย เอาเกือบสุดก่อน แล้วเขาก็ให้สร้างทางเข้าทางออก สร้างทางเข้าทางออก สุดก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค สร้างทางเข้าทางออกแล้ว ทีนี้สร้างแท็กซี่เวย์ครับ แท็กซี่เวย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้าช่อง แท็กซี่เวย์เราสร้างมาสุดเลย มันต้องมาชนกัน ประมาณนี้ ออกมาให้เราสร้าง อ่า small stand ก็คือที่ที่จอด อ่า เครื่องบินนะครับ ที่จอดเครื่องบิน ที่แบบไม่ใช่ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่ commercial นะ มันเหมือนเครื่องบินส่วนตัวนะครับ เป็นลานจอดส่วนตัว หน้าที่ สี่ อ่ะห้าที่ครับ เร่งความเร็วนิดนึง ทีนี้ก็รอเวลาสร้างให้เสร็จนะครับเร่งความเร็วสุดกันไปเลยตรงนี้เดี๋ยวผมจะวางอ่าเขาเรียกอะไรจุดเคาน์เตอร์เช็คอินใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ จะเป็นเหมือนสุวรรณภูมินะครับที่จะมีอ่าที่ขึ้น ผู้โดยสารอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตรงนี้เป็นตัว U นะประมาณนี้ก่อน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับหรือว่าฝั่งนี้มันขยายแล้วไม่ได้แล้วไม่รู้นะ อาจจะไม่ได้แบบตามที่หวังนะครับโอเคแล้วเราก็ต้องมีอ่าแท็กซี่ ลืมเลย taxiway taxiway อ่าถนนที่นำเอ่อเครื่องบินมาจอดนะครับทีนี้เขาบอกว่าให้สร้าง เอ ที ซี Tower สร้าง เอ ที ซี สร้างตรงนี้ไปก่อนโอเค เรียบร้อยสร้างครับมาขนของมาสร้างกันตอนนี้ยังไม่มีอาคารผู้โดยสารนะอันนี้แบบมีแค่รันเวย์ขึ้นลงกับเอ่อแรมนะที่จอดแล้วก็ตอนนี้เขาให้เราเปิดสนามบินได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปิดรันเวย์นะครับเราให้เป็นทางขึ้นลง ตรงนี้ให้ออก ตรงนี้ให้เข้า มันก็จะวนเป็นลูปอย่างนี้นะครับโอเคมาละลำแรก เครื่องบินเล็กนะครับเครื่องบินส่วนตัว ตอนนี้เขาให้เรารอนะครับเครื่องบินมาแลนด์ห้าลำนะครับ เดี๋ยวเราจะเร่งความเร็วกันไปก่อน
A few moments later.
อ่า ไปแล้วครับ Take off ครับ แล้วก็มีอีกลำแลนมา พบพอดีทีนี้ ให้ ล้อมรั้วเพราะมี พวกสัตว์นะแบบเมื่อกี้แบบมีวัว ให้ล้อมรั้ว ให้ล้อมรั้วให้ล้อมรั้วเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูหน่อย เอ ที ซี ประมาณนี้ ซูมเอาหน่อย ล้อมรั้วล้อมรั้ว ล้อมตรงนี้เดี๋ยวมีอาคารมาชน มีอาคารเดี๋ยวมาปิดตรงนี้อีกทีหนึ่ง อาคารรถใช่ไหม ตัว ยู รถ เหมือนรถจะต้องเข้า เอ่อมาแถวนี้แหละ ให้วางประตูด้วยเดี๋ยวนะผมยังออกแบบไม่ถูกเลยนะ สร้างประตูตามที่บอก แล้วมันก็ให้สร้างอ่า aircraft นะครับ refuel service แบบพวกเติมน้ำมันนะ สร้างทางเข้านะครับ จุด checkpoint สำหรับ รถบริการนะครับ รถบริการ ตรงนี้เลยละกัน อ่ะฮะ ก็เป็นถนน service นะครับ ปึ๊บ เอ ที ซี งั้นตรงนี้ต้องเป็นถนน อืม ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราย้าย เอ ที ซี ได้ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะย้าย เอ ที ซี นิดนึง ให้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ อ่า ถนน service นะครับ รั้วก็จะลบ โอเค ค่อยๆเคลียร์กันโอเค ทีนี้ถนนตรงนี้เชื่อม รั้วก็ปิดได้เลยทีนี้ โอเค สมบูรณ์แบบ สร้างต่อมาก็คือให้สร้างอาคารเก็บรถนะฮะ อาคารเก็บรถตรงนี้ แล้วก็ที่เติมน้ำมันนะ นี่เลย อ่ะ โอเค ที่เติมน้ำมันนะฮะ รอการก่อสร้างครับ ต่อมาให้เราทำการเช่ารถซื้อรถ อ่ารถขนน้ำมันสักสอง สองคันแล้วกัน อ่ะ เร่งความเร็วเลย ซื้อรถน้ำมันสองคัน แล้วก็ supply สักเจ็ดสิบ อืม supply เจ็ดสิบ มาละคันแรก ต่อมา อะไรเอ่ย Economy Contact บริษัทส่งน้ำมันนะ หนึ่งจุดสาม per ลิตร หนึ่งจุดสาม per ลิตร หนึ่งจุดห้า เป็น เอ้ย โอเค หนึ่งจุดสาม โอเค นี่คือรถส่งน้ำมันคันใหญ่นะ ก็ enable น้ำมัน ทีนี้เราก็มีรถน้ำมันนะ เพื่อไปเติมพวกเครื่องบินส่วนตัวเรียบร้อยละ ช่วงแรกเนี่ยครับ มันก็ประมาณเนี้ย ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่แบบเป็นการสร้างแล้วรอก่อน เรายังไม่มีสายการบินแบบพาณิชย์นะ ตอนนี้ เป็นแบบส่วนตัวล้วนๆเลย รันเวย์หญ้าก็จะพังเร็วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดทีหลัง เงินติดลบอีกแล้ว เพราะเราก่อสร้างอะ ผมคิดว่านะ มันเริ่มดีขึ้นแล้วนะ บวกละ request เลยได้ไหม โอเค จะได้ไม่ต้องรอ ตืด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 เติมน้ำมันให้ครบห้าลำ
A few moments later.
ต่อมา โอเค ได้เวลาสร้างอาคารผู้โดยสารหลังแรกนะ มากันเลย อาคารผู้โดยสาร เราจะทำให้เป็นคนเดิน คนเดิน คนเดิน เท่านี้ เท่านี้ก่อนถึงจะมี ตึกนะ ตรงนี้ เช็คอิน กะไม่ถูกเลย ก็อ่ะให้คนเดินด้วย ถือว่าเป็น terminal แรกนะ terminal แรก มีอ่า รถบัสใช่ไหม ถ้ารถบัสหนึ่ง สองสามแท็กซี่ แล้วก็ รถส่วนตัว ก็ทางม้าลายครับ หนึ่งสอง สวยงาม สร้างถนนเชื่อมนะ ตรงนี้ควรจะเป็น one way ประมาณนี้ ประตูใหญ่ สองประตู ตรงกับทางม้าลาย สามารถเดินเข้าได้เลย แล้วเราก็มาเปลี่ยนทางเข้าหน่อย แล้วก็สร้างที่จอดรถนะครับ เกินเกินเกินเอาแค่นี้ คนเดินคนเดิน Sidewalk medium โอเคครับ สามารถเนี่ยนะ สีเขียวนี่คือแบบ คนทั่วไปสามารถเดินเข้าอาคารได้ เรามาให้สร้าง staff room staff room ตรงนี้เดี๋ยวเป็นเช็คอินใช่ไหม ถ้าสุวรรณภูมิก็คือเป็นแถวเช็คอินตรงนี้ staff room เราให้อยู่ด้านข้างก่อน staff room ประมาณนี้ สร้างห้อง staff ก่อน อ่า เดี๋ยวใช้เป็นประตู ประตูเล็ก ห้อง staff อืม ประมาณนี้ฮะ เรียกว่าโซน staff เลยแล้วกัน แต่เราจะใช้กำแพง ปิดตรงนี้ อืม แล้วก็กำแพง staff zone staff zone staff room อันนี้เราเซตเป็นที่จอดรถจอดระยะยาวนะครับ อันนี้แบบระยะสั้น มีสองอาคารตอนนี้ ทีนี้มาสร้างโต๊ะครับ ตอนนี้เดี๋ยว เราเน้นความสวยเลยดีไหม ยังก่อน ผมว่ายังก่อนนะ ประตูเข้ามา มีต้นไม้กั้น สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เอาไปแปดก่อน พอดี เหลือหัวเหลือท้าย ตกแต่งด้วยต้นไม้นิดหน่อย พื้นห้องสตาฟเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน ส่วนทางเดินตรงนี้เป็นสีส้ม โอเค เริ่มมีสีสันนะ รันเวย์ตรงนี้อีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้อยู่ ต่อมาเขาให้เราจ้าง staff นะครับ อ่า ให้จ้าง อาร์ แอนด์ ดี Admin ตรงนี้ยิ่งยิ่งเขียวมันก็จะยิ่ง เอ่อ มีค่าใช้จ่ายแพงนะ เหมือนเราจ้างคนเก่ง สองคน ก็ให้เรามาที่ Operator มาวิจัยนะครับ เขาบอกให้เราวิจัย Commercial License สองคน อืม เอาแบบตามเขาไปก่อนนะ แล้วที่เหลือตอนนี้ก็คือรอครับ มาแล้วนะ นี่นะฮะ ต่อมามันก็จะเป็น อ่า Terminal นะครับ ยืดไปก่อน อันนี้เราแบบเลี้ยวคร่าวๆ ลบกำแพงก่อนที่ขวางนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำเป็นประตู พนักงานสามารถเดินทะลุได้แบบทั้งโซนต้องห้ามด้วยนะครับ ประตูเป็นประตูนี้ ปืนส้ม ล็อกไว้ให้รู้ Night Flight อ่า เรา commercial เรียบร้อย commercial แล้ว อ่า วิจัยอันนี้ต่อเลยนะครับ Night Flight ต่อมาเขาให้เรา จุดเช็คอินนะครับ จุดเช็คอิน เช็คอิน เช็คอิน small check in เรามาดูคร่าวๆหน่อยว่าเอาตรงไหนดี เช็คอินเล็ก ผมว่าเอาไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ สองที่ แล้วเขาก็ให้เรา สร้าง security นะครับ security zone ก็คือโซนที่แบบถ้าสนามบินเราก็คือ เรากำลังจะเข้าไป ขึ้นเครื่องอะนะ ตรงนั้นทั้งหมดเลยนะฮะ จุด security เข้าทางนี้ทางหนึ่ง ทางเข้า security เข้า ต้องลบ wall นี้ออกก่อน เดี๋ยวค่อยสร้างทับใหม่ security เดี๋ยวนะ ผมคิดใหม่ก่อน เคลียร์ ถ้าตรงนี้ไม่มีอะไร เอาไว้ให้คนเดินผ่าน ตรงนี้เป็นจุด security ตรงนี้ออก มันต้องอยู่ประมาณเนี้ย แถวนี้แหละ เช็คอินเสร็จ security สองจุด เราก็ให้ทางออก ให้ทางออกมาตรงนี้อีกนิดนึง ทางออก อืม ประมาณนี้ แล้วก็มีกำแพงนะครับ กำแพงปิด อ่ะ ปิดอย่างนี้ ปิดโซน security เข้าอันนี้ออก ทำพื้นแดงหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะได้แบบเคลียร์ security zone อืม ประมาณนี้ เร่งความเร็วได้นะ ทีนี้ต่อมาครับว่าเราสร้าง จุด boarding ประชิดอาคาร ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ โอเค แล้วก็ถนนครับ เอาไว้รถ service วิ่งเข้ามาตรงนี้ทั้งหมด แต่ก็ต้องสร้าง พื้นที่นะครับ ที่เครื่องบินนะ วิ่ง โอเค เร่งความเร็วในการสร้างหน่อย แล้วก็ taxi light นะครับ สร้างเคาน์เตอร์เช็คอิน แดงไปหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สร้างประมาณนี้ก่อน Commercial Flight รีบรีบกดก่อน เดี๋ยวมาละ เดี๋ยวเครื่องมันมาลง ไล่มันเลย เป็น Commercial Flight ยัง ยังจะมากันอีก โอเค เป็น Commercial Flight กันหมดละ เขาให้เราเลือกนะครับ ว่ามันเป็น Counter Check In ของ อ่า gate ที่ไหน เอ ประมาณนี้ รันเวย์เรา สามารถรองรับ เอ่อ อันไหนเนี่ย โอเค เปิดเป็น Commercial Flight แล้วก็ Repair ด้วย ต่อมาเขาให้เราจ้างนะครับ Security Security เรามี สอง เราจะจ้างไปสักสาม ได้มีคนพักด้วยนะ แล้วก็ Service Agent Passenger Service Agent อ่าเขาให้เราสี่คน Passenger Service Agent ต่อมาเป็น Security เราจ้างไปแล้วนี่ สี่โอเค สี่คน Ramp Agent Ramp นี่คือจะเป็นคน เช็คอินที่ gate แล้วก็พวกทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องบินนะ สี่ ให้คนห้า Ramp Agent Service Round Disable โอเค ต่อมา สี่มีเราจ้างไปห้าใช่ไหม Staff Ramp Agent เราจ้างไป ห้าตอนนี้มีสี่น่าจะกำลังดี แล้วก็มีอยู่สี่ gate นะ ตอนนี้สี่ gate เขาให้เรามา contract นะครับ สายการบิน สองพันห้าร้อย per flight น่าจะเท่ากันหมด เครื่องบินลำเล็ก อืม มันมีผลอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ Maple แล้วก็เอาอะไรอีกดี สามดาว Trinity Aviation แล้วทีนี้ ให้เรามาวางอ่า schedule นะครับ flight แรก ลงพร้อมกันพอได้อยู่ โอเค ทีนี้เราก็รอเวลา รอเวลารอเวลา อันนี้คือ flight plan gate ที่ที่แปด gate ที่แปดคือ gate ไหนเนี่ย คือตรงนี้นะ ใกล้ๆ gate ที่แปด อันนี้คือปิดไปก่อน ตรงนี้คือแบบรั่วมากอะ อันนี้เป็น terminal เป็นติ่ง แต่ตรงนี้ก็จะมีอีก เป็นตัว U ก็จะสวยงามนะ Flight plan มีอะไรเพิ่ม เมเปิล ผม shift สัก สิบนาที ทีนี้ก็มีเครื่องบินนะพาณิชย์ละ ลงมา ตอนนี้เราเซ็นไว้สี่มันเซ็นได้อีกไหมเนี่ย อืม มันก็น่าจะเซ็นได้แล้วผมว่ามาอีก อีกสายการบินหนึ่งจะเป็นอะไรไป ใช้ให้คุ้ม เมเปิลมาใหม่ อาวาน่ามาใหม่ มีอะไรอีก เอ่ออะไรนะ วิจัยเนาะ ใน flight เรียบร้อย รอรอน่าจะยังไม่จำเป็น อืม emergency response เซ็นไปนะครับ gate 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 โอเค ตรงนี้ประตูปิดได้ ปิดหนึ่งฝั่ง เดี๋ยวอนาคตเรามาวิ่งฝั่งนี้เป็นตัว U ตอนนี้เหลือแค่เวลาแบบรออย่างเดียว รอไปเรื่อยๆ สายการบินแรกนะครับที่จะลงเป็นบินมาจากอุดรธานีนะครับ มาสู่สนามบินโดชิโอะนะที่กรุงเทพ จากอุดรนะครับบินมากรุงเทพนะครับแล้วก็ จากตรังนะฮะ มากรุงเทพสุราษฎร์แล้วก็หัวหินฮะ ตอนนี้นี่ผู้โดยสารแบบเรามารอแล้วนะนี่นะ ไปสุราษฎร์นะ เออ มาแล้วนี่ลำแรก อุดรธานีนะครับ สายการบินพาณิชย์ลำแรกนะครับ part นี้ part ที่หนึ่งก็ จากกันไปด้วยเราสามารถนำ สร้างสนามบินนะครับที่เปิดเป็น สายการบินพาณิชย์มาสู่สนามบินเรียบร้อยนะครับ แล้วพบกันใน part หน้านะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อครับสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.